สวัสดีครับก็วันนี้จะ พูดถึงเรื่องการคูณเวกเตอร์ด้วยสเกลาร์นะครับ ก็เรามาดูนิยามทางคณิตศาสตร์ก่อนนะครับว่าหมายถึงอะไร ครับจากบทนิยามนะครับก็จะให้ a เนี่ยเป็นสเกลาร์ก็คือ เป็นปริมาณที่มีแต่ขนาดนะครับ และ เวกเตอร์ u นะครับเป็นเวกเตอร์ ผลคูณของเวกเตอร์ u ด้วยสเกลาร์ a เนี่ย จะได้ผลออกมาครับเป็น เวกเตอร์นะครับ ซึ่งจะเขียนแทนด้วย a เวกเตอร์ u นะครับอย่างที่เราเห็นตรงนี้นะครับ โดยที่เมื่อถ้า a นะครับเท่ากับ 0 ผลคูณออกมาแล้วเนี่ยจะเป็นเวกเตอร์ 0 นะครับ แล้วข้อที่2นะครับถ้า a มากกว่า 0 เราก็จะได้สเกลาร์ a นะครับคูณกับเวกเตอร์ u เนี่ยจะมีขนาดเท่ากับ ค่าสัมบูรณ์ของ a นะครับคูณกับขนาดของ เวกเตอร์ u นะครับและจะมีทิศทางเดียวกับเวกเตอร์ u ด้วย ส่วนถ้า a นะครับน้อยกว่า 0 เมื่อเอาสเกลาร์ a คูณกับเวกเตอร์ u แล้วนะครับจะมีขนาดเท่ากับ ค่าสัมบูรณ์ของ a นะครับคูณกับขนาดของเวกเตอร์ u ครับแต่จะมีทิศทางตรงข้ามกันนะครับ ดูจากนิยามเนี่ยบางคนอาจจะ ยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับลองมาดูการคูณ เวกเตอร์ด้วยสเกลาร์นะครับในเชิงเรขาคณิตบ้างนะครับอย่างตัวอย่างนี้นะครับให้เวกเตอร์ u เนี่ยเป็น เวกเตอร์ที่มีขนาด 4 หน่วยนะครับและมีทิศทางดังรูปนี้เลยนะครับนี่ ดังรูปนี้ เรามาลองดูครับถ้าเกิดเราคูณเวกเตอร์ u ด้วยจำนวนนะครับจำนวนหนึ่งอย่างเช่นข้อนี้ นะครับเราจะคูณเวกเตอร์ u ด้วย2นะครับ เวกเตอร์ 2u เนี่ยก็จะมีความหมายก็คือมีขนาดเป็น 2 เท่าของเวกเตอร์ u นะครับและมีทิศทางเดียวกันกับเวกเตอร์ u แบบนี้นะครับ มีทิศทางเดียวกันเลย มาดูอันต่อไปนะครับ ข้อที่2นี่นะครับก็เป็น เวกเตอร์ลบ 2u นะครับจะเห็นว่าเราเมื่อเราเอาลบ2เนี่ยไปคูณกับเวกเตอร์ u มีความหมายก็คือจะมีขนาดเป็น 2 เท่านะครับของเวกเตอร์ u แต่จะมีทิศทางตรงข้ามกันนะครับเห็นไหมครับเวกเตอร์ u เนี่ยไปด้านบน แต่เวกเตอร์ลบ 2u เนี่ยไปด้านล่างนะครับหัวลูกศรมาด้านล่าง ส่วนข้อนี้นะครับคูณด้วยเศษส่วน เศษ1ส่วน4นะครับคูณกับเวกเตอร์ u นะครับก็จะมีขนาดเป็น1ส่วน4เท่านะครับของเวกเตอร์ u อย่างเวกเตอร์ u เนี่ยนะครับที่กำหนดมาเนี่ยมีขนาดเป็น4ใช่ไหมครับพอคูณด้วยเศษ1ส่วน4ขนาดของเวกเตอร์นี้นะครับก็จะเหลือแค่1นะครับก็คือ1หน่วยเหลือแค่1หน่วยเห็นไหมครับ มีขนาดเหลือ1หน่วยละและมีทิศทางเดียวกับเวกเตอร์ u อย่างนี้ครับ ส่วนอันนี้ เวกเตอร์นี้ก็เป็นคูณด้วยลบ1ส่วน4นะครับ ก็ขนาดก็จะเหลือแค่1หน่วยเช่นกันครับแต่ทิศทางจะไปคนละทางกับเวกเตอร์ u นะครับ อันนี้เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ตัวอย่างนี้นะครับ โจทย์กำหนดให้พีระมิดฐานรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับกำหนดให้เวกเตอร์ AB นะครับเท่ากับเวกเตอร์ A นะครับด้านล่างนี้นะครับเวกเตอร์ AB นะครับเท่ากับเวกเตอร์ A เวกเตอร์ AE นะครับเวกเตอร์ AE คือตรงนี้นะครับเท่ากับเวกเตอร์ B และเวกเตอร์ CE นะครับเวกเตอร์ CE เท่ากับเวกเตอร์ C นะครับ แล้วโจทย์นะครับสั่งว่าให้เขียนเวกเตอร์ต่อไปนี้นะครับในรูปของเวกเตอร์ทั้ง 3 ก็คือเวกเตอร์ A เวกเตอร์ B และเวกเตอร์ C นะครับเรามาดูข้อแรกนะครับ ข้อแรกเนี่ยถามว่าเวกเตอร์ CA นะครับเขียนอยู่ในรูป A B C ได้อย่างไร เราก็ลองมาดูนะครับเวกเตอร์ CA นะครับจะเดินทางไปอย่างไรจุด C นะครับอยู่บริเวณนี้นะครับ แล้วก็จุด A อยู่บริเวณนี้ เราก็มาดูเส้นทางนะครับ ว่าเราจะเดินไปทางไหนได้บ้าง เราต้องเดินตามเวกเตอร์ A B C นะครับ ข้อนี้นะครับเราก็ต้องเดินไปนะครับทางไหนครับ ทางเวกเตอร์ C นี่นะครับ เสร็จแล้วก็เดินลงมานะครับ ไปตามเวกเตอร์ B ก็จะได้นะครับเวกเตอร์ CA เนี่ยเท่ากับเวกเตอร์ C นะครับ แล้วก็เดินต่อมาทาง EA นี่ใช่ไหมครับ แต่ทิศของเวกเตอร์ B เนี่ยขึ้นไปด้านบน แต่เราจะเดินสวนทางออกมาก็จะเป็นลบเวกเตอร์ B ก็คือนิเสธของเวกเตอร์ B นั่นเองครับ ก็จะเท่ากับ C เวกเตอร์ C นะครับ บวกกับลบเวกเตอร์ B ไปเขียนง่ายๆก็คือเวกเตอร์ C ลบเวกเตอร์ B นะครับ อีกข้อหนึ่งนะครับ ลองดูอีกข้อหนึ่งก็คือให้หาเวกเตอร์ EF นะครับ เวกเตอร์ EF E อยู่ด้านบนนี้นะครับ เวกเตอร์ E F อยู่ด้านล่างนี้ครับ ลองดูนะครับ ข้อนี้ไม่ยากครับ ข้อนี้เราก็เดินลงมาตามเวกเตอร์ B นะครับ แต่ทิศทางสวนทางใช่ไหมครับ ก็เป็นนิเสธของเวกเตอร์ B เสร็จแล้วเดินมาตามเวกเตอร์ A นะครับ แต่เราเดินมาแค่ครึ่งเดียวนะครับ เดินมาแค่นี้ เดินมาแค่ครึ่งเดียวจุด F ก็คือเดินมาแค่เศษ1ส่วน2ของเวกเตอร์ A นะครับ ก็จะได้เวกเตอร์ EF เท่ากับลบเวกเตอร์ B นะครับ บวกด้วยเศษ1ส่วน2ของเวกเตอร์ A ครับ ก็จะเสร็จแล้ว จากนิยามนะครับ จากนิยามของการคูณเวกเตอร์ด้วยสเกลาร์เนี่ยเราก็จะมีทฤษฎีบทนะครับขึ้นมานะครับ อย่างอันนี้เป็นทฤษฎีแรกนะครับ กับทฤษฎีที่ 2 ทฤษฎีแรกเนี่ยกล่าวว่าถ้าเวกเตอร์ u เวกเตอร์ v นะครับไม่เท่ากับเวกเตอร์ 0 เวกเตอร์ 2 เวกเตอร์นี้จะขนานกันนะครับ ก็ต่อเมื่อมีสเกลาร์ k นะครับ ซึ่งไม่เท่ากับ 0 ที่ทำให้เวกเตอร์ u นะครับเท่ากับเวกเตอร์ kv นะครับส่วนอีกข้อหนึ่งก็คือสำหรับเวกเตอร์ u กับเวกเตอร์ v นะครับที่ไม่เท่ากับ 0 และไม่ขนานกันนะครับ ถ้า a คูณเวกเตอร์ u บวก b คูณเวกเตอร์ v เท่ากับเวกเตอร์ 0 แล้วแสดงว่า a และ b นะครับ ต้องเท่ากับ 0 ลองมาดูตัวอย่างดีกว่าครับว่าเราใช้ทฤษฎีบทยังไงนะครับ เวกเตอร์ u นะครับกับเวกเตอร์ v ไม่เท่ากับเวกเตอร์ 0 จงแสดงว่า 2 เวกเตอร์นี้ขนานกันนะครับ เมื่อกำหนดสมการให้ ดังนี้ อย่างข้อแรกนี้นะครับ เราจะแสดงว่า มีนะครับจำนวนสเกลาร์นะครับ คูณอยู่กับเวกเตอร์ u หรือเวกเตอร์ v นะครับแล้วทำให้สมการนี้เป็นจริงนะครับ แล้วก็ทำเหมือนพีชคณิตทั่วไปนะครับ ก็เป็น จัดรูปนะครับจัดรูปสมการให้ ข้างซ้ายเป็น u ก็ได้ครับ ข้างขวาเป็น v อย่างนี้ครับ ลองดูนะครับ ผมจะเขียนเวกเตอร์ 5u นะครับ ไว้ด้านซ้ายนะครับ แล้วย้าย เวกเตอร์ 3u มาเป็นลบ3เวกเตอร์ u ด้านขวาก็จะเป็น 2 เวกเตอร์ v นะครับ ลบกับเวกเตอร์ v ตอนนี้ก็ทำการลบได้เลยนะครับ ก็เป็น 2u เท่ากับ เวกเตอร์ v นะครับ ก็จะแสดงให้เห็นแล้วนะครับว่ามีนะครับมี2นะครับคูณกับเวกเตอร์ u ทำให้เท่ากับเวกเตอร์ v แสดงว่า 2 เวกเตอร์นี้ขนานกันนะครับ ลองดูอีกข้อหนึ่งนะครับ ข้อนี้ก็ทำเช่นกันนะครับ ก็จะได้ 6u ลบ2เวกเตอร์ u เท่ากับ ลบ 5v ลบ4เวกเตอร์ v นะครับ พอลบกันออกมาได้เป็น 4 เวกเตอร์ u นะครับ ด้านขวาก็เป็นลบ9เวกเตอร์ v ครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ มีจำนวนนะครับ 4 กับลบ9นะครับ คูณอยู่ทั้งสองข้างทำให้ 2 เวกเตอร์นี้เท่ากัน นะครับ ก็แสดงให้เห็นว่า 2 เวกเตอร์นี้ขนานกันแล้ว ต่อไปมาดูสมบัตินะครับ สมบัติของการคูณเวกเตอร์ด้วยสเกลาร์นะครับ มีอะไรบ้าง บอกว่าให้ เวกเตอร์ u นะครับ และเวกเตอร์ v เป็นเวกเตอร์ในระนาบนะครับ a และ b เป็นจำนวนจริง ข้อ 1 ถ้า a นะครับคูณกับเวกเตอร์ u ก็จะเป็นเวกเตอร์ในระนาบนะครับ ข้อที่ 2 นะครับ ข้อที่ 2 นี้ครับก็จะเป็นสมบัติเปลี่ยนกลุ่มการคูณนะครับ ตอนแรกเนี่ยจะเห็นว่า b คูณกับเวกเตอร์ u ก่อนนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ เอา a กับ b นะครับคูณกันก่อนแล้วค่อยคูณกับเวกเตอร์ u นะครับก็ได้ ส่วนข้อ 3 นี้เป็นสมบัติการกระจายนะครับ ข้อ 4 ก็คือสมบัติการคูณด้วย1นะครับ ก็คือเอา1นะครับคูณกับเวกเตอร์ u ก็จะได้เวกเตอร์ u เหมือนเดิม คราวนี้เรามาดูตัวอย่างนะครับ การใช้ สมบัตินะครับ ข้อนี้เนี่ย ว่าถ้าเวกเตอร์ u เวกเตอร์ v ไม่เท่ากับเวกเตอร์0นะครับ จงหาจำนวนจริง x ที่ทำให้สมการนี้เป็นจริงนะครับ แล้วก็กำหนดให้ด้วยครับว่าเวกเตอร์ u กับเวกเตอร์ v ครับมีทิศทางเดียวกันก็คือ2เวกเตอร์นี้ขนานกันนั่นเองนะครับ เรามาเริ่มเลยนะครับ ตอนแรกเราก็ตั้งสมการเหมือนโจทย์เลยนะครับ ก็เป็นคราวนี้เราก็ทำเหมือนเดิมครับ ก็จัดให้เวกเตอร์ u อยู่ด้านซ้ายเวกเตอร์ v อยู่ด้านขวา ครับ โดยใช้สมบัติการกระจายเลยนะครับ เดี๋ยวนี้ก็กระจาย u เข้าไปเลยครับทีละตัว กระจายเวกเตอร์ u เข้าไปทีละตัวนะครับ ก็จะได้เป็น x กำลังสอง คูณกับเวกเตอร์ u บวกกับ 6x คูณกับเวกเตอร์ u นะครับ แล้วก็ลบด้วย2คูณกับเวกเตอร์ u ส่วนด้านขวาก็ทำเช่นกันนะครับ ก็เป็น x คูณกับเวกเตอร์ u ลบ 2x ยกกำลังสองคูณกับเวกเตอร์ u บวกด้วย x คูณกับเวกเตอร์ v นะครับ เสร็จแล้วย้ายข้างแล้วก็ทำการบวกลบได้เลยนะครับ ก็จะเป็น 3x ยกกำลังสองคูณกับเวกเตอร์ u บวกกับ 5x คูณกับเวกเตอร์ u นะครับ แล้วก็ ลบด้วย 2u ส่วนด้านขวาครับก็จะเป็น x คูณกับเวกเตอร์ v นะครับ แล้วก็บวกด้วยเวกเตอร์ v ทีหนึ่ง คราวนี้เมื่อเราจัดรูปได้แล้วเราก็ ดึงตัวร่วมครับตอนนี้ มาทำต่อด้านขวานี้นะครับ ก็จะได้เป็น 3x ยกกำลังสอง บวกกับ 5x ลบ2นะครับ ทั้งหมดนี่นะครับ คูณอยู่กับเวกเตอร์ u เท่ากับ x บวก1นะครับ คูณกับเวกเตอร์ v นะครับ เราก็จะได้ว่าเวกเตอร์ u เท่ากับ x บวก1นะครับ ส่วนด้วย 3x กำลังสอง บวก 5x ลบ2นะครับ ทั้งหมดนี้คูณอยู่กับเวกเตอร์ v นะครับ จากที่โจทย์บอกว่าเวกเตอร์ u นะครับ กับ v เนี่ยมีทิศทางเดียวกัน ก็แสดงว่า x บวก1นะครับ ส่วนด้วย 3x กำลัง2บวก 5x ลบ2นะครับ ต้องมีค่ามากกว่า0นะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าด้านซ้ายเนี่ย เป็นบวกแล้ว ด้านขวาก็ต้องเป็นบวกด้วยถึงจะมีทิศทางเดียวกันนะครับ ทีนี้เราก็แยกตัวประกอบไปนะครับ ก็เป็น x บวก1ส่วนด้วย แยกตัวประกอบดูเนี่ยจะได้เป็น 3x นะครับลบ1นะครับกับคูณกับ x บวก2นะครับ อันนี้เราก็ใช้วิธีนะครับพิจารณา เส้นจำนวนนะครับ ว่าจะมีคำตอบเป็นอะไรบ้าง อย่างข้อนี้ก็จะได้เป็นลบ2ลบ1แล้วก็ เศษ1ส่วน3นะครับ สมการเนี่ยมากกว่า0ก็แสดงว่าเราต้องตอบช่วงที่เป็นบวกเท่านั้น นะครับ มาเดี๋ยวทำต่อด้านซ้ายนะครับ คำตอบเนี่ยก็จะได้เป็นช่วงนี้นะครับ x อยู่ในช่วง x อยู่ในช่วงเปิดนะครับช่วงเปิดลบ2ถึงลบ1นะครับ ยูเนียนกับ ช่วงเปิดเศษ1ส่วน3ครับถึง infinity นะครับก็เป็นคำตอบ x อยู่ในช่วงนี้นะครับ